มองไปจะเห็น ที่ตั้งเขื่อนพอดีเลย
ที่ พื้นที่นี้
ให้มาครบหน่อยได้ไหมหัวหน้าให้มาครบนิดนึง ให้รออาวุโสหน่อย
ธรรมชาติก็แป๊บเดียว2 วันไป น้ำแรง น้ำแรง ก็ผู้บางคนว่าไหน
เลิกด้วย
ได้ครับเลิกครับ
เดี๋ยวผมล้ม โอ้ฟาดโก้กิ้งมาเด็ก
โอ้หัวหน้าไม่ใช้อะไรเลยเหรอหัว ไม่ฉีดน้ำ
สนับสนุนในการสร้างเขื่อนแม่วง ใช่ไหมผมเคยไปตรวจสอบแล้วเจอแล้วก็บอกเด็กๆเขาก็ทำกันได้ อย่างเงี้ยไปตัดต่อข้างบนน่ะนะแต่เด็กยังฉลาดกว่าคนโตทำ เขามีเส้นมันมี ลายมือชื่อที่อยู่ลายเซ็นอะไรมีไหม มันมีเส้นนอนกับเส้นขวางเส้นลงมามันต่อไม่ตรงไงเวลาตัดต่อไม่ตรงบอกให้เด็กๆเขาทำได้เราเป็นผู้ใหญ่เราทำนะ
เรามีหน้าที่โพสต์
นี่เขาพยายามที่จะไล่ผมมาอยู่เรื่อยบอกอาจารย์ถ้าอาจารย์เอาคนหนึ่งเนี่ยเขาเอาทั้งหมด
ในแม่วง
ผมไม่ ยื้อมาตั้งแต่20 ปีแล้วผมบอกไม่อยากได้ไงตรงนี้มันสมบูรณ์อยู่แล้วจะไม่เอาไปไหนเนี่ย เราจัดการเราเองได้
ไล่แม่มันจะผ่าน
ไล่พ่อไล่แม่เราจะผ่านแค่ไล่ชั้นต่อยแล้วฉันจะอยู่ที่ไหนกัน
ทีนี้ เป็นมติครม.แล้วอ่ะเขาจะ13,000 ล้านอ่ะ13,000 ล้าน
เพียงแต่ว่าผมว่าเพียงแต่ว่า ยังไม่เข้าใจยังคุยกันวันนี้นะ มันเอามติครม.เนี่ยที่ยังไม่ผ่านสักอย่างเนี่ย ไปกู้เงินกันมาหรือเปล่า พออนุมัติเงินกู้ปั๊บกูก็เลิกทำเขื่อนไปเลย ก็เปลี่ยนเงินตัวอื่นไปทำอื่นได้มันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงการได้ นี่ผมก็ว่า มึงหลอกกันหรือเปล่าเพราะมันหลอกกันมากัน20 ปีแล้วเนี่ย เขาขึ้นป้าย40 ปีที่รอคอยไหม4 ปีพูดที4 ปีพูดทีเพราะว่า4 ปีจะมีการเลือกตั้งครั้งหนึ่ง พอ4 ปีก็เขื่อนแม่วง4 ปีเขื่อนแม่วง ที่เราผมบอกอย่ามาหลอกกันเลยต่อไป
ที่เลือกตั้งไปครับ
เลือกตั้งคศ นะครับคือจริงๆแล้วว่าผมเคยพูดมาครั้งว่าถ้าใครมาพูดว่าจะสร้างเขื่อนแม่วงไม่ต้องเลือกแม่งมาเลย โกหกกูมาตลอดชีวิตอ่ะ
มันได้ผล
เขาก็เลือกกันนะครับ
เขาก็เลือก
เพราะว่า
ก็แสดงว่าแพ้เขา
มันไม่ใช่คือ ในการเลือกอะ คนไทยเราอะณวันนี้มันไม่ต้องไปหาเสียงอะไรก็หรอกเอาตังค์ไปซื้อก็ได้แล้วนะครับไม่ต้องพูดหาเสียง อย่าไปหาเสียงกันเลย ผมว่าคนดีไม่ต้องไปหาเสียงกันอย่ามาคุยกันเอาตังค์ไปซื้อก็ได้ วันนี้ผมให้500ดีใจกับผมวันรุ่งขึ้นอีกคนมาให้1,000เลือกเขาเลยจบให้เราไปเสียตังค์ทำไม การเมืองเมืองไทยไม่น่าเล่น ผมบอกผมเคยพูดนะประเทศไทยแม่งดีทุกอย่างนะเสียอย่างเดียวที่มีคนไทยอยู่ ไม่ใช่ครับมีคนไทยเลยอย่าพูดนักการเมืองเลยครับคนไทยอยู่เนี่ยมันแย่สุดละ ผมบอกว่าผมลา ออกจากพลเมืองไทยได้ผมลาออกไปแล้ว ไม่อยากอยู่ไม่อยากเห็นสภาพอย่างนี้เลยนะครับ
ทีนี้ถามว่าในเมื่อมีมติครม.ออกมาแล้วทีนี้ถ้าชาวบ้านจะต่อสู้สมมติชาวบ้านต่อสู้เนี่ย กำลังของชาวบ้านที่เป็นจริงที่ได้รับผลกระทบที่พร้อมจะต่อสู้ กับอำนาจรัฐเนี่ย มันไหวไหมมันสู้เขาได้ไหม
ก็น่าไหวนะครับเพราะว่าเราก็พยายามสร้างเครือข่ายขึ้นมาเครือข่ายที่เราเกิดขึ้นในเรื่องของเรื่องนี้มา เครือข่ายที่ถูกกระทบเรื่องเขื่อนนะครับก็มีแก่เขื่อนเส้นมีเรามีสี่ภาคเครือข่ายพร้อมที่จะร่วมมือกันในเรื่องนี้เพราะว่า เขื่อนแม่วงเลยเป็นเขื่อนที่เงียบที่สุด นะครับก็ลองแย่เงียบๆดูที่ว่าจะเป็นยังไงรักกันนะปรากฏเราให้มันปืนขึ้นมาไง เฮ้ยครับ ครับแต่ถ้าได้เขื่อนแม่วงจบมั้งทุกเขื่อนได้หมดเลยเพราะคุณซ่อนไว้ข้างล่าง
ที่ผมได้ยินได้ฟังมาหมายตามข่าวก็คือว่า ชาวบ้านบริเวณนี้ 98% เนี่ยเอาเขื่อนเพราะว่าตระกูล การเมืองเนี่ยเขาปูพื้นไปหมดแล้วผลประโยชน์เขาก็ให้อะไรตรงที่ดินอะไรต่างๆเขากระจายให้หมดแล้ว
เพราะตอนนี้ครับเนี่ย ยังไม่เอาความจริงมาพูดคุยกันนะครับว่าผมบอกว่าลองพูดความจริงมาว่าที่อยากได้เขื่อนอยากได้เขื่อนเนี่ยลองเอาความจริงเพราะว่าคนที่อยู่ตรงนี้ จะเสียที่ตรงไหนก็ขอให้ประกาศกันคำเดียวออกมาเนี่ย ตื่นเลย อยู่ติดกับเราครับ ปางไออำเภอปางศิลาทอง กรมชลประทานขออนุญาตใช้พื้นที่เขา 6,000 ไร่ อบต.เขาให้ไปชี้แจงว่าจะเอาพื้นที่ผมทำอะไร ทำหนังสือมา3 ครั้งเดี๋ยวนี้ยังไม่มาชี้แจงเขาทำ ใช้พื้นที่ ที่ดังขึ้นมา ผมว่าคนเต็ม ที่บริเวณนี้ มันอยู่กันไม่ได้อะว่าต่างคนต่างอยู่ผมว่าคนเต็มนะกันบริเวณเนี้ยจะอยู่กันไม่ได้แล้ว
มันจะกระทบสักกี่หมู่บ้านกี่
กระทบในเรื่องอะไรครับ
หมายถึงว่าชาวบ้านที่เขาจะเดือดร้อน ที่เขาจะมาเป็นพลัง
คิดว่าจริงๆนะเราไม่ใช่จากจังหวัด ที่อยู่ใกล้ๆเคียงผมว่าเขาใช้คิดนั่นมาในส่วนหนึ่งที่เป็นโครงการที่พิจิตรเพชรบูรณ์พวกนี้ก็ต้องมา เพราะว่าเราประสานกันอยู่ตลอดอยู่แล้วทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องมาฟัง พูดในคำชี้แจงจริงๆกันว่าเอ๊ะมันกระทบกระเทือนอะไรจริงๆกับเราเนี่ยณวันนี้ถึงจากแม่วงถึงอุทัยธานีเนี่ย ใครไม่ได้ผลประโยชน์ ใครไม่ได้น้ำจริงๆแน่ เขื่อนมีสองเขื่อนมีเขื่อนคลองโพ แล้วก็ไอ้เขื่อนระบำมีสองที่เนี่ย มันเกิดประโยชน์ชุมชนไหม สร้างเมนูก็มีก็ดูเล่นๆเลยเพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมอยากซื้อที่สักแปลงหนึ่งที่เขื่อนคลองโพไหนมันสวยดีอยากจะทำรีสอร์ทเหมือนกันอาจารย์ไม่ต้องมาซื้อหรอก ถ้าจะเลี้ยงวัวมาเลี้ยงในเขื่อนเลย เพราะมันไม่มีน้ำ
ไม่เป็นไร ไหนนี่ครับ
แล้วช่วง ตัวแล้วฮะ
ตาย
เขื่อนมันจะตื่นเต้นไปนะครับก็บอกว่าเนี่ยมันก่อนเราออกมา โอ้โหน้ำท่วมแก่งกอใหญ่ นะคนตกใจหมดเลยคนเฮ้ย
แก่งกอใหญ่ตรงที่
ข้างล่าง
ค่ะ
โอ้โห ดูย้อนไปดูยูทูบใหม่ๆได้มันเยอะอยู่เป็นไง เด็กเล่นน้ำเสียคนน้ำท่วมได้ไง
ไม่รู้จัก
เขาบอกที่เด็กเล่นน้ำได้ ใช่ป่ะ
ทำงานที่บอกว่าเรา ทำในสิ่งที่มัน ที่เราสามารถทำได้และเราเติมให้เขาได้
อย่างน้อยได้มาเห็นอาจารย์ได้มาเห็นพวกพี่ๆที่อยู่ในชุมชนที่รู้ว่าการคนดู อาจารย์ก็มาแล้ว
เรียงกัน
ใช่ใช่
ผมทำเดี๋ยวทีนี้เราฟังผมทำหมู่บ้านหมู่บ้าน
อืม
เป็นหมู่บ้านที่พึ่งพาตนเองโดยไม่พึ่งอะไรใครเลยก็ได้ณวันนี้
อืม
เขาบอกว่าถ้าน้ำท่วมประเทศหมดผมก็อยู่กันได้
อืมที่จริงมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าสังเกตดูถ้ารัฐยื่นมือเข้าไปยุ่งมากเมื่อไหร่
เสียหายหมดเลย
ทำให้ มวลชนไม่ประชาชนไม่เข้มแข็งอะ
ณวันนี้ ของผมก็โอ้โหเยอะนะ เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เอาเงินมาแจกเรา
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ แย่เลย
วันก่อนที่ไทยพีบีเอสออกรายการของจังหวัดน่านก็ฟังก็ได้ข้อคิดดีนะเขาก็บอกอยู่บอกว่าคืออย่าให้เรื่องเงินเข้ามาถ้าเข้ามาแล้วเจ๊ง
เราเคยทำงาน ไปช่วยกันลง ช่วยกันที่กิจกรรมในหมู่บ้านไม่ต้องไปอะไร พอรัฐบาลมาเฮ้ยให้มันไปเลยวันละ200โอ้โหทีนี้เราจะหามาช่วยกันเรามันไม่มาแล้วมันต้องรอ 200ใช่ไหมล่ะ
อืม
ที่หมู่บ้านจะมีเลยคนอื่น เราจะมีอาหารให้กินหนึ่งมื้อเย็น ชาวบ้านของผมจะเอามาเลยเข้าบ้านเลยไปเรื่อยๆไปกินกันว่าคุณต้องเตรียมงานให้คุณให้ดีเลย
อืม
พวกผมจะไปดูคุณทำงานกันที่หมู่บ้านก็พยายามแข่งขันกันเพิ่มทุกปีทุกปี มันก็ดีขึ้น
อยู่กันบนพื้นฐานความแตกต่างอะเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าพอมีความสนิทสนมรักกันแล้วเกิดเรื่องอะไรมาถึงแม้ว่าจะคิดไม่เหมือนกันมันก็ทำอะไรกันยากอยู่ใช่ไหมฮะพอจะทำอะไรมันก็เหมือนกับว่า
ก็
ความผูกพันขนาดนี้
ผมเคยทำงานเป็นเรื่องเป็นลานค้าไปเปิดเป็นลานค้ากว้างๆเลยนะแล้วเอาชาวบ้านมาขายของ
อืม
หมู่บ้านผมมี10 กลุ่มมา12 13ครอบครัวนะ แต่ว่าให้กลุ่มนึงมีโต๊ะขายอาหารโต๊ะเดียวไม่เก็บค่าที่ไม่เก็บอะไร
อืม
ก็เวียนกันมาขาย กลุ่มนึงอาจจะฝากของมาขายก็ได้มีผัก5 บาท 10 บาทก็มาขาย ทั้งวันเนี่ย ให้เขาขายเนี่ยก็ได้เงินประมาณ 3,000 บาทต่อวัน คนเขาบอกอาจารย์มันคุ้มหรอกเอาคนมานั่งขายของแค่ 3,000 บาทต่อวันเขาได้เป็นหมื่น
อืม
ตลาดนัดได้เป็นหมื่นนะขออาจารย์แล้วก็ขออาจารย์แล้วก็ไม่ให้ใครมาขายนอกจากคนอยู่บ้านอย่างเดียว
อืม ต่อใช่ไหมฮะ
กลับหมด ทีนี้ช่วงน้องๆเข้าไปมันก็ได้รับอิทธิพลจากพี่นะครับเข้าไปเนี่ย วันก่อนเขาก็มาถ่ายทำรายการทีวี นี่ปีสุดท้ายแล้วปีเนี้ยบอกอาจารย์เนี่ยผมจะเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้น้องฟัง จะได้กลับมาช่วยกันบ้านเรา
อืม
ถ้าขืนว่ายังให้คนอื่นมาช่วยดูแลเราเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เรื่องแล้วงั้น
อืมใครจะดูแลพ่อแม่ตัวเองอ่ะใช่ไหม
ครับครับ
ทิ้งพ่อแม่ทิ้งต่อไปตัวเองก็จะต้องเป็นคนแก่ก็ไปอยู่ที่อื่น
แล้ววันนี้ เราก็คิดกันผิดมากเลยยัง คนหลายๆคนมองว่า เราเป็นเกษตรกรเนาะทำไร่ทำนา ให้ลูกไปเรียนอย่างอื่นผมไม่เข้าใจ
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าเอ๊ะทำไม เรา ก็ให้ลูกเราเรียน เป็นเกษตรกรแต่เป็นเกษตรกรที่ดีดิ ทำยังไงให้
ยกระดับ
ยกระดับตัวเองไม่ใช่ว่าจบปริญญาตรีแล้วมาทำงานอย่างพ่อไม่อย่างนี้ไม่เรียนผมเคยนะ มาศึกษาผมไว้
อืม
มันเป็นประโยชน์ทำงานมันไม่เรียนปริญญาตรี มันจบป.4 มันจะทำงานได้
จริงๆเกษตรนี่นะ ถ้าเราไม่ได้ทำใน แง่แบบเหมือนกับเกษตรอุตสาหกรรมหรือเกษตรเพื่อการค้าพาณิชย์นะ
ครับครับ ครับ
มันมีเวลาเหลือเยอะที่จะศึกษาหาความรู้หรือว่าชุมชนมาช่วยกันพัฒนาหรือสร้างงานได้
ใช่ ใช่ ไอ้คนที่มักเอาตัวรอดเรื่องง่าย เขาค่อยๆคิดค่อยๆทำ ไม่บูมบามไม่ ผลีผลามเป็นหนี้เป็นสินเขาอย่างปัจจุบันนี้
ลูกทียังทำงานอยู่เลยนะ
หนูว่าเขาเก็บทุกเม็ดนะ
ทำงานเวิร์กมากนะ
อาหารเรากินของเหลือของเศษอะไรเราเก็บมาใช้ประโยชน์ได้หมด
ที่สาธารณสุข ที่เรานะอย่าคิดจะกังวล
เข้าแถวที่เข้าคุณเลยผมบอก
ได้
ต้นไม้ทั้งหมดต้องถูกโค่นออกนะฮะต้องเคลียร์คัดออกครับต้องเคลียร์ต้นไม้ออกไปทำเขื่อนไม่งั้นน้ำจะเน่าเหมือนกับที่ เชี่ยวหลานนะฮะเชี่ยวหลานขนาดตัดไม้ออกแล้วเนี่ยมันออกไม่หมดจริงๆฮะน้ำยังเน่าตั้ง7 ปี
แล้วอันนี้บ้านพักของอุทยาน
ของอุทยานฮะแต่ว่าผมเอาเงินภายนอกมาสร้างนะฮะทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ถนนเข้ามาไฟฟ้าบ้านพักสองหลังอาคารที่ประชุมและห้องน้ำฝั่งโน้นอีก40 ห้อง เป็นของเงินผู้ว่ามา10 ล้านผู้ว่าพีรพลไตรสถาน ให้มานะครับแล้วก็ใช้ไปแค่9 ล้านเพราะว่าผู้รับเหมาเขาจะลงสจ เขาบอกผมเอากล่องงานเนี้ยจะโชว์ เราใช้หมด9 ล้านแล้วก็เหลือ1.5 ล้านก็คืนไปนะครับ
แล้วนี่ใครมีสิทธิ์พักได้บ้างครับ
ทุกคนนักท่องเที่ยว
จองในเน็ตได้เลยค่ะ
ทุกคนท่องเที่ยว
เข้าเน็ตจองได้เลย
จองที่อุทยาน
เขากำลัง survey สันเขื่อนอยู่ค่ะ
ไหนก็ได้ ครับ ทีมชุดนั้นคือทีมของกรมชลนะฮะเขามาขุดสำรวจดินชั้นหินชั้นดินเพื่อจะทำแนวสร้างเขื่อนว่าอยู่ตรงไหน ชุดสำรวจน้ำออกไปแล้วเมื่อวานคืนนี้
ถ้าเทียบน้ำตรงนี้กับไอ้ที่เราดูตรงสะพานนะคนละเรื่องเลยเห็นไหม นี่มัน
อืม
นี่ขนาดหน้าฝนสุดๆนะมีน้ำแค่นี้เอง แต่ยิ่งเทียบกับสแกกรังนะ
ใช่
เขาบอกอันเนี้ย
น้ำข้าวขุ่น
เขาบอกที่สแกกรังน้ำท่วมเพราะว่ามันน้ำมาจากเขาแม่วงอะครับ
ใช่
ตรงนี้
น้ำมาจากไอ้ตรงเนี้ยไปท่วมที่เรากินข้าวครับ
เนี่ย สีเนี่ยเปรี้ยวบอกดูสีน้ำก็รู้ตรงนี้ใสออกน้ำข้างนอกมันขุ่นเพราะมันมีของอื่นมาปนไง
ไอ้ตรงสแกกรังที่เรากินข้าวอ่ะ เนี่ยเขาบอกมาจากเนี่ยครับน้ำท่วมมาจากแม่วง ไม่มีเนี่ยเยอะสุดของเขาแล้วแค่นี้
อันตรายระวังน้ำลึก